ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เรามาดูสถานการณ์ช่วงนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกัลยาณมิตรที่ดี ต่อกันนะคะ เออ สถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ ไพ่พระออกมานะคะ ไพ่พระสังฆราชออกมา มีอะไรที่เราจะต้องรู้ไหมคะ คุณพระ มีอะไรไหม คิงถือถ้วยนะ เด็กถือถ้วย เป็นเรื่องที่ดีๆเลยนะคะ ห้าเหรียญ The Fool Justice The Star เอาไงดี The Star เด็กถือไม้ หลังจากที่คุณได้ผ่าน ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง ความหนาวเหน็บ ที่ผ่านมานะคะ เออ ตัวตนของคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม หรือไม่ก็เป็นคนที่ ชอบศึกษาธรรมะ เข้าวัด ทำบุญ ปฏิบัติธรรม หรือไม่ก็คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองนะ ไพ่พระออกมาเป็นไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย คุณมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล เออ ก่อนหน้านี้ คุณค่อนข้างจะโดดเดี่ยวนะ ก่อนหน้านี้ สิ่งที่คุณได้เจอมาอาจจะเป็นเรื่องการเงินหลักๆเลย เรื่องการเงินนะ โดดเดี่ยว แก้ปัญหาด้วยตัวเอง อ่า การเงินอาจจะไม่พอใช้ เออ แล้วมันไม่มีใครที่จะช่วยเหลือคุณได้ คุณ มองหาใครก็ไม่มีใครที่จะช่วยได้ ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเราได้ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนอาจจะเป็นเสาหลักของบ้าน บางคนอาจจะเป็นลูกคนโต หรือ จะเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่ไม่รู้ แต่คุณเป็นคนที่ต้องรับภาระ อะไรต่างๆ คุณค่อนข้างจะ เออ เวลามีปัญหาเนี่ย คุณค่อนข้างจะรับปัญหาอยู่คนเดียวนะ เวลามีปัญหาเข้ามา ทั้งปัญหาของเรื่องตัวเอง ทั้งปัญหาในเรื่องครอบครัว เอ่อ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินเนี่ย มีปัญหามาตลอดตลอด หลักๆคือเรื่องการเงินนะ คุณน่ะเป็นคนที่ดูดีนะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีเหมือนมีน้ำเมตตาที่ไปไหนมาไหนคนก็รัก คนก็ คนก็ชอบนะ แล้วคุณค่อนข้างเป็นคนอิสระ เป็นคนที่มีมีความอิสระในตัวเอง ค่อนข้างที่จะคิดอะไรก็ไม่ค่อยเหมือนใครด้วย มีค่อนข้างจะนิสัยเป็นเด็ก แต่อีก part หนึ่งของคุณก็ เป็นผู้ใหญ่เลย เป็นผู้ใหญ่เนี่ย ไม่มีใครคาดคิดหรอกนะว่าคุณจะเป็นคนที่ อาจจะศึกษาธรรมะ เอ่อ ถือศีลปฏิบัติธรรม เข้าวัดฟังธรรม ชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ตรงไปตรงมาด้วยนะ ตรงไปตรงมา พูดจา พูดจาตรงไปตรงมา สื่อสารตรงไปตรงมา ไม่มีลับลมคมในอะไรกับใคร ไม่ซับซ้อน เป็นคนสื่อสารตรงไปตรงมา ไม่ ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใคร ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะ The Fool เนี่ย The Fool แล้วก็ มีไพ่พระเนี่ย คุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณเป็นคน ด้วยความที่คุณเป็นคน จะบอกว่าเป็นคนดีก็ได้นะคะ เออ คุณ คุณไม่ได้ใช้จุดนั้นออกมาทำร้ายใคร หรือว่ามาหลอกลวงใคร มาใช้ประโยชน์หาประโยชน์จากใคร แต่คุณจะ ตรงไปตรงมากับสิ่งต่างๆที่คุณเจอสิ่งผู้คนรอบตัวหรือว่าอะไรที่คุณพบเจอคุณก็แสดงมันแบบ ตรงไปตรงมาไม่ได้มีลับลมคมใน ความที่แล้วอีกอย่างนะ ความที่คุณเป็นดาวเด่นน่ะคุณคุณคุณมีออร่าที่เฉิดฉายที่เปล่งประกายมาก เอ่อทั้งรูปลักษณ์ภายนอกของคุณเนี่ยอ่อนเยาว์อ่อนวัยนะ ใครบางคนอาจจะอายุเยอะแล้วแต่คุณยังมีความอ่อนเยาว์อ่อนวัย มีความสดใสมีความน่ารักจะด้วยเรื่องหน้าตาคุณก็ได้ด้วยหน้าตาผิวพรรณคุณเปล่งประกายมีออร่าหน้าตาผ่องใส ผิวสวย อ่า มีออร่าที่เปล่งประกายจะด้วยเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าไพ่เด็กถือถ้วยก็คือความเป็นเด็กก็ยัง นิสัยก็เป็นเด็กอยู่นะไม่ได้คิดมากอะไรแล้วก็ ไพ่ The Star การชำระล้างเนี่ยการชำระล้างคุณไม่ได้เก็บเอาปัญหา toxic อะไรที่คุณเจอมาเนี่ยมาอยู่กับตัวเองได้นานนะคะ ปัญหาที่เข้ามาคุณแก้ได้คุณก็แก้แก้ไม่ได้คุณก็ คุณก็ให้ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือไม่ก็ให้มันเป็นเรื่องกาลเวลาที่ช่วยแก้ปัญหาไป แบบคุณคุณปล่อยวางได้คุณละทิ้งมันได้ คุณยิ่ง The Fool ออกมาเนี่ย The Fool เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบอิสระไม่ค่อยอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรนะคะ คุณคุณคิดว่าคุณเกิดมาเนี่ย คุณอยากใช้ชีวิตที่มีอิสระ คุณไม่ judge ใครหมายถึงว่าไม่ได้ตัดสินใคร อ่าทุกคนมีมีความเป็นตัวของตัวเอง อ่าถึงแม้ว่า จะมีไพ่ Justice ออกมาแต่ไพ่ Justice ออกมาเนี่ยใบนี้คือ มันเป็นเป็นการที่ ความยุติธรรมเนี่ยคือคุณมีความ มีความเที่ยงตรงเที่ยงตรงในตัวเองคุณมีความยุติธรรมอยู่ในใจไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ให้ร้ายใคร ไม่มองใครในแง่ร้าย ไม่มองอะไรที่เกินจริงหรือว่า อะไรที่ ที่เป็นเรื่อง ไม่จริง คุณจะวิเคราะห์พินิจพิจารณาว่ามันใช่ไหมมันจริงไหม คุณจะอยู่กับความเป็นจริงด้วยคุณไม่อยู่กับอะไรที่เอ่อ สร้าง สถานการณ์หรือว่าสวมหน้ากากอะไรเงี้ยหรือว่าวาดฝันอะไรไปเกินจริงคุณก็ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบดูดีมีเสน่ห์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ดูเด่น เป็นคนที่มีออร่าในตัวเองนะ แต่ใครจะรู้นะว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างอะ สิ่งที่คุณโดดเดี่ยว อ้างว้าง แล้วแบบว่าต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง มองไปทางไหนก็ไม่มีใครช่วย มันไม่มีใครช่วยคุณได้ แล้วก็เหมือนคุณ เหมือนคนอยู่คนเดียวอะค่ะ อ่า โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ย คุณ คุณไม่ค่อยประสบผลสำเร็จในเรื่องการเงินเท่าไหร่ มีมาเดี๋ยวก็ไป มีมาเดี๋ยวก็ต้องหมด ไม่ ไม่ค่อยจะมีเงินเก็บนะ เพราะว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่เรื่อยๆ เออ แต่คุณก็ไม่ได้นำความเดือดร้อนนี้ไปให้ใครนะคะ คุณแทบจะไม่บอกใครด้วยซ้ำว่า คุณมีปัญหา คุณจะหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เรียนรู้หลักธรรม เรียนรู้ในเรื่องธรรมะอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างจะปล่อยวางได้ง่าย แล้วก็ด้วยความที่คุณเป็นคนมีแสงสว่างในตัวเองนะ ความฉลาดของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะแก้ปัญหา แก้ปัญหาที่มาติดขัดตรงไหน ค่อยๆแก้ไป เอ่อ สิ่งที่มันหนักก็กลายเป็นเบานะ จากเบามันก็กลายเป็นแบบ เอ่อ หลุดละ หลุดหายไป ปัญหามันได้หลุดลอยไป อืม คุณเป็นคนน่ารักนะ ไพ่ถ้วยออกมาเนี่ย เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่จิตใจดี เออ คุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ขยันที่จะเริ่ม เริ่มอะไรใหม่ๆนะ เพราะว่าบางทีคุณแบบ แบบไปเริ่มต้นสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ work คุณก็พร้อมที่จะไปเริ่มสิ่งใหม่เรื่อยๆ คุณไม่ท้อนะคะ คุณมีกำลังใจมากๆ กำลังใจคุณดีมากๆอ่ะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา เนี่ยไพ่เริ่มต้นของคุณเนี่ย การเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่อะไรที่มันไม่ดีคุณก็สามารถที่จะละทิ้งแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ คุณไม่ได้เอาเก็บมาผูกกับตัวเอง แล้วว่า แล้วก็มาด้อยค่าตัวเอง ให้ ให้มันเสีย เสีย เสีย เอ่อ เสียความรู้สึกเสียสภาพจิตใจ ไม่ให้มันมัวหมองอะนะ คุณถึงดูเป็น energy ดูเป็นเด็กอยู่ได้ตลอด แล้วก็มีความสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่ง ส่องประกาย คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่กับตัวคุณเลยก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบใหญ่มากเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือ ที่ ที่เหนือ ที่ ที่เหนือที่สุดอะ เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอะ แล้วยังไงต่อคะ เก้าดาบนะคะ ความขัดแย้ง คุณผ่านมาได้ยังไงนะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องอึ้งทึ่งกับคุณเหมือนกันนะ เนี่ย เก้าเหรียญ ไม่รู้คุณผ่านมาได้ยังไง อุปสรรคของคุณน่ะ คุณต่อสู้มา ความขัดแย้งกับคนรอบตัว อะไรที่มันเป็นอุปสรรค คุณน่ะ คือเวลาคุณเจอปัญหาน่ะ คุณน่ะคิดคนเดียว แก้ไขคนเดียวนะคะ อ่า เพราะมัน มันไม่มีใครเข้าใจคุณนะนะ เนี่ย มันไม่มีใครเข้าใจคุณนะ ความคิด ความคิดเห็นของคุณ และความคิดของเขา มันก็ไม่ตรงกัน สถานการณ์มันก็ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ แล้วก็ อ่า แถมยังคนรอบข้างบางกลุ่มบางพวก ยังจะมามีปัญหากับคุณอีก ทั้งๆที่คุณไม่ได้มีเจตนาที่จะไปมีปัญหากับใครเลย แล้วแต่คุณน่ะสามารถที่จะผ่านมันมาได้ ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ของคุณนะคะ เนี่ย ความที่คุณ ความที่คุณเป็นเด็กถือถ้วย ความที่คุณเป็น The Fool ความที่คุณมีธรรมะอยู่ในใจ เรียนรู้เรื่อง อาจจะเป็นสายธรรมะหรือว่า สายสติปัญญา วิปัสสนา เรียนรู้เรื่องเอ่อจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับภูมิความรู้ต่างๆนะ ทำให้คุณผ่านมาได้นะ ชีวิตคุณนะผ่านมา คุณมีความมั่งคั่งนะคะ ไหนจะเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของคุณที่มีความสวย ความโดดเด่น เปล่งประกาย แล้วคุณยังเป็นไพ่ราชินีที่ไพ่ราชินีที่ที่มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง ในฐานะอยู่ในที่ของของตัวเองที่มีความสุข คุณคุณอะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขในที่ที่ของตัวเอง คุณพอใจในสิ่งที่คุณมี พอใจในสิ่งที่คุณเป็น เพราะว่าคุณก็คุณก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะคะ คุณมีครบครบทุกอย่างที่คุณอยากจะมี มันอาจจะเหลือเหลืออีกเหรียญหนึ่งที่ ที่มันถึงจะเต็มสิบนะ แต่คุณก็ คุณไม่ได้ยึดติดกับความ perfect ว่าคุณจะต้องดีทุกด้าน เพราะว่ามันแค่แค่เหรียญเดียวอะแต่คุณมีเก้าเหรียญคุณรู้สึกพึงพอใจ รู้สึกอุดมสมบูรณ์ รู้สึกครบพร้อม รู้สึกไม่ขาดอะไร คุณมีความสุขอยู่ในที่ที่ของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ขาดอะไรเลยค่ะอืม นะ เป็นไพ่คนเก่งนะคะ คนเก่ง ไพ่คนเก่ง ไพ่เศรษฐี ไพ่คนที่มีความโดดเด่น มีความโดดเด่น แล้วก็ อ่า มีเสน่ห์ มีมีความโดดเด่น มีเสน่ห์ มีความน่ารัก energy ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ เออ ดีจังเลย นี่ The World ครบจบสมบูรณ์พูนพร้อมนะคะ ไม่มีอะไรอีกแล้วที่คุณจะต้องใฝ่หา ไม่ไม่มีอะไรอีกแล้วที่คุณจะต้องต่อสู้หรือว่าไขว่คว้าอะไรอีกแล้ว เพราะว่า ไพ่ The World นี่คือ ครบจบสมบูรณ์อยู่ที่ตัวคุณหมดแล้ว แล้วก็ครบจบสมบูรณ์ในสิ่งที่มันจะต้องมีจะต้องเป็นแล้วนะคะ ไม่ไม่มีอะไรที่ คุณจะต้องไปขวนขวายหรือว่า ไปไขว่คว้าแข่งขันอะไรกับใครอีกแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่กับตัวคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้มา อำนวยอวยชัยอยู่กับตัวคุณ คอยอำนวยอวยชัยให้คุณ มีความสุขร่มเย็นอยู่ในที่ที่ของคุณ ภายนอกใครจะเป็นยังไง ใครจะขัดแย้งเรื่องอะไรก็ ความที่คุณก็นะ คุณก็ต่อสู้มาเยอะแล้วนะ คุณก็ ด้วยความเก่งความฉลาดของคุณ แล้วก็ ความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะ ที่อยู่เคียงข้างคุณที่คอยอวยพรให้คุณนะทำให้คุณนะผ่านอุปสรรคมาได้ทุก ทุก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 ขั้นทุก ๆ อย่างที่คุณเจอมานะนะ เพราะว่า อุปสรรคคุณก็เยอะอยู่เหมือนกันนะที่ผ่านมาเนี่ย เนี่ยครบจบที่คุณความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะ เนี่ย มีความสุขอยู่ในที่ที่ของตัวเองไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใคร อ่าเหลืออย่างเดียวบางคนอาจจะยังโสดอยู่นะคะอ่าอาจจะเป็นคนที่โสดสวยและรวยมากอะไรทำนองเนี้ย อืม หรือไม่ใครที่ไม่โสดเนี่ย ก็อาจจะ มีคนรักที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ไม่ได้อยู่ด้วย ไม่ได้อยู่กับคนรัก หรือไม่ใครโสดก็ รอใครบางคนที่จะเข้ามา ให้ครบสิบเหรียญนะคะ เป็นครอบครัวเออแต่ถ้าแต่ตามหน้าไพ่เนี่ย คุณไม่ได้ซีเรียสนะคะ คุณไม่ได้โฟกัสอะไรอีกแล้ว คุณโฟกัสแค่ตัวเอง แค่ความสุขที่มีที่ที่ของตัวเอง อยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เป็น อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่คุณมี อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ สัตว์เลี้ยงที่คุณมี ธรรมชาติอะไร บางคนเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ ชอบชอบธรรมชาติมาก ใครบางคนก็อาจจะอยู่กับธรรมชาติเลยนะตอนนี้ มีบ้านอยู่กับ ในสวน มีสวนปลูกผักผลไม้ ปลูกดอกไม้ ต้นไม้ มีแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำ มีคลอง เลี้ยงปลา ปลูกพืชผักสวนครัว บางคนยังไม่มีโอกาสได้ไปอยู่แบบนั้นก็อาจจะชอบธรรมชาติ ชอบตกแต่งห้อง มีต้นไม้ มีดอกไม้ อยู่กับตัวเอง ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ แล้วก็อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คอยอำนวยอวยชัยดูแลคุณอยู่นะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีมีแต่ความสุข เห็นพลังงานนี้แล้วมีรู้สึกว่าฮิวใจมากเลยนะคะ มันเป็นความสุขที่เป็นความความร่มรื่น ความชุ่มเย็น ความที่แบบว่าเป็นความสุขที่สุขสงบอะค่ะ สุขสงบในภายในจิตใจด้วย ทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ รับพลังงานนี้ไปนะ ถ้าตรงกับใคร ก็สวัสดีค่ะ